สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านนะครับ กระแสเก๋น้อยแรงอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์มื้อก่อนนี่ครับพี่น้องนะครับจำได้บ่ครับ เราบอกว่าเราเนี่ยขอเป็นเกย์น้อยนะครับ โพสต์นั่นโพสต์เดียวเนี่ยสร้างรายได้เยอะมากครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทำเงินเนี่ยเยอะมากนะครับ โพสต์เดียวคนกดไลค์เนี่ยแสนกว่านะครับ คอมเมนต์อีกเกือบหมื่นครับทุกท่านนะครับ โพสต์นั่นโพสต์เดียวเนี่ย อือหือ บอสบิ๊กก็บอกว่ารายได้ได้เยอะมากนะครับ โพสต์นั่นนะครับ แล้วก็เพจสบายดีนะครับเพิ่งออกมาโพสต์ด้วยกันนะบอกว่าโพสต์เดียวของบอสบิ๊กราคา iPhone หนึ่ง เครื่องนะครับป๊าดพี่น้อง แต่โพสต์เดียวของบักลารอเมียเค็มน่าจะได้เหมือนกันป๊าดเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กก็ได้ตอบนักข่าวนะครับว่าโพสต์โพสต์เดียวนะครับสร้างรายได้เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยเยอะมากนะครับ มีคนในวงการนะครับ มีสปอนเซอร์นะครับ มีคนที่ติดต่อโปรโมทสินค้าขายสินค้าเนี่ยเยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ มีคนติดต่อมาไปรายการนะครับทีวีเนี่ยเยอะมากนะครับ ทุกท่านนะครับ นอกจากโพสต์เดียวนะครับสร้างรายได้แล้วยังมีรายได้ทางอื่นด้วยนะครับอาดปังอีหลีครับ แล้วก็ในส่วนของ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับว่าโอ้ยฟังนั่นเนี่ยโพสต์แต่ก่อนนะครับ แต่บทความนะครับ เคยได้หลายคือเราบอนะครับ เราโพสต์เก๋น้อยซื่อๆได้ตั้งหลายป๊าด เอฟ ซี เอามาเปรียบเทียบกันแบบสี่นะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าโอ้ยอย่าเปรียบเทียบเถอะนะครับ มันคนละสั้นกันนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยคนละบทบาทคนละหน้าที่เปรียบเทียบบ่ได้ดอกนะครับ บางท่านก็บอกว่าคนหนึ่งโพสต์งานนะครับ อีกคนหนึ่งโพสต์กลอนป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานา แต่ว่าบางคนก็ชื่นชมบอสบิ๊กตามกระแสทันนะครับ บางท่านก็บอกคนฉลาดเขาก็โพสต์เป็นกระแสนั่นแหละนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนฉลาดโพสต์มีแต่เงินทองไหลมาเทมา ส่วนคนที่จุดๆๆโพสต์ยังไงให้ดราม่าป๊าดพี่น้องนะครับ ส่วน เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็บอกว่าโอ้ยต่างคนต่างอยู่อย่าไปสนใจเธอนะครับ บางท่านก็บอกว่าปังมากพ่อ บางคนก็บอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากบอสบิ๊กโพสต์เก๋น้อยนะครับ แล้วเราก็มือถัดไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นเกย์น้อยแล้วมาเป็นผู้ชายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ากระแสก็ยังแฮงต่อเนื่องนะครับ นักข่าวแห่สอบถามแห่สัมภาษณ์เยอะมากครับพี่น้อง เอาเป็นว่าเกย์น้อยเนี่ยมาแรงสุดๆณตอนนี้นะครับ เอาหนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ